สวัสดีครับ อัปเดตอากาศเมืองไทยกันครับวันนี้พี่น้อง วันนี้เรามาเริ่มด้วยโค้งสุดท้ายของพายุในทะเลนะฮะที่จะอยู่ในทะเลของพายุคมปาซุกันนะฮะ ขณะนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงนะฮะคมปาซุอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ มีศูนย์กลางพิกัดอยู่ที่ละติจูด 19 องศาเหนือ แล้วก็ลองติจูดที่ 113 องศาตะวันออก ก็มีความเร็วลมสูงสุดตอนนี้ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความกดใกล้ศูนย์กลางหรือ Central Pressure เนี่ยก็คือ 985 มิลลิบาร์เลย พายุลูกนี้นะครับก็กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะครับ ด้วยความเร็วลม ด้วยความเร็วประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นไงครับพี่น้องระยะการเคลื่อนตัวของพายุระดับนี้ถือว่าเป็นพายุที่เคลื่อนตัวเร็วมากนะครับ เร็วมากเลยที่ผ่านมาอย่างช้าก็น่าจะอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไวก็ 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่อุตุนิยมวิทยาไทยแจ้ง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแดงไวมาก ดังนั้นวันนี้นะถ้าไวแบบนี้คาดว่าคงจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนเลย แล้วก็ประชิดติดฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ในช่วงค่ำคืนวันนี้ นะก็คือวันที่ 13นะฮะต่อเนื่องรุ่งสางเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 2564 นะครับ ดังนั้นพายุลูกนี้น่าจะมีผลกระทบกับไทยในแนวไซโคนิกขอบไซโคนิกตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับพี่น้อง โดยแท็กเส้นทางล่าสุดฮะมาดูนะฮะโค้งสุดท้ายของสำนักพยากรณ์อย่าง JMA นะฮะหรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะ ปรับระดับแนวการเคลื่อนของพายุ ขึ้นไปตอนบนเล็กน้อยเห็นไหมครับ ขึ้นฝั่งคืนนี้ก็คือ 13 ตุลาคมนะฮะและก็ไปสลายตัวเป็นหย่อมโลกำลังแรงบริเวณตอนบนช่วงไหนฮะมุม หัวขวานมุมรอยต่อหัวขวานของประเทศไทยนะฮะ ก็รอยต่อเหนืออีสานนะฮะซึ่งน่าจะเป็นเหตุเพราะว่า น่าจะลมหนาวกดลงมาไม่มากตามที่ผมเคยทำคลิปเล่าให้พี่น้องฟัง เมื่อ2วันก่อนนะเห็นไหมครับ และก็เช่นเดียวกันนะครับ JTWC หรือศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นนาวีสหรัฐนะฮะ ก็ให้ทิศทางในโค้งสุดท้ายของพายุนี้เช่นกันให้พายุคมปาซุเนี่ยฮะ ขึ้นฝั่งในวันที่ 14 นะฮะในรูปของพายุโซนร้อนฮะแต่เดินทางนั้นนะช้ากว่า JMA หน่อยหนึ่งก็คือพายุจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะ ตอนบนของประเทศไทยในเช้าวันที่ 16 ตุลาคมนะฮะ แต่เส้นทางเป็นไงครับพิมพ์เดียวกันเปี้ยเลยครับเหมือนลอกกันมาเลยนะครับ ทำให้เราเห็นว่าการเดินทางแบบนี้ฮะและครั้งนี้ของพายุฮะจะเป็นนะฮะเป็นผลดีกับประเทศไทยฮะได้น้ำเข้าเขื่อนนั่นเองตามที่ผมเคยทำคลิป ตอบคำถามเล่าให้พี่น้องท่านหนึ่งฟังถึง layout ของการตั้งเขื่อนนะ ให้ฟังเมื่อตอนต้นเดือนจำกันได้ไหมครับจำกันได้ไหมครับและก็นั่นก็หมายถึงว่าพายุคมปาซุก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทรงใหญ่ๆแบบนี้ฮะถ้ามี ก็ต้องดูว่าถ้ามีร่องมรสุมมารองรับหย่อมโลจากการสลายของพายุฝนก็ จะตกแช่นานหน่อยเหมือนอะไรครับก็เหมือนพายุเตี้ยนหมูนะเหมือนเตี้ยนหมูถ้ามีร่องรองรับก็ประมาณนั้นก็ตกหน้าห่วงอยู่ตรงไหนฮะตรงด้านล่างมุมหัวขวานเนี่ยมันเป็นต้นน้ำของแม่น้ำป่าสักนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เต็มความจุไปแล้วนะแม่น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ ก็ต้องขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐกันต่อไปก็เท่านั้นเองครับพี่น้อง เมื่อพายุเคลื่อนไวฮะเคลื่อนเร็วแบบนี้ก็จะมีผลกระทบกับภาคอีสานของไทยไวขึ้นฮะก็ตามคลิปที่เห็นโดยเรามาดูรายละเอียดกันจากโมเดล พื้นลมบนฮะ500 เฮกโตปาสคาลฮะ ตัวชั้นนำพาแล้วก็กลั่นเมฆฝนนี่เองฮะ ช่วงวันนี้ถึงพรุ่งนี้ฮะ14เห็นอะไรครับ เราก็จะเห็นว่าแนวขอบไซโคลนิกของพายุแรกๆเนี่ยก็จะกวาดลมเย็นจากด้านบนลงมาก่อนฮะไม่เกินอีกกี่เพลาหรือ12ชั่วโมงฮะพอพื้นที่ไหนเริ่มเข้าขอบ ด้านในฝนก็จะเริ่มโปรยปลายไปจนถึงปานกลางและหนักถึงหนักมากนะฮะตามแนวลมจะเริ่มในบริเวณภาคอีสานด้านบนของประเทศไทยก่อนนะฮะ ในขณะที่วันนี้นะลมล่างเซาเวสนะฮะหอบความชื้นระดับฐานเมฆนะครับ850 เฮกโตปาสคาลนะพัดด้วยกำลังแรงหอบความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุฮะโดยบางส่วนผ่านภาคกลางล่างฮะภาค ตอนล่างภาคตะวันออกและพัดกระหน่ำปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยเห็นไหมครับและภาพถัดไปก็คืออะไรครับพี่น้อง ก็คือเราก็ไปดูแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยโดยใส่พื้นลมทั้งสองระดับเนี่ย500กับ850เนี่ยไว้ฮะลมบนนำเมฆฝนเนี่ยก็จะเป็นลูกศรสีแดงและลมล่างหอบความชื้นก็จะคือลูกศรสีน้ำเงินฮะ และเราก็จะยังคงมีอะไรครับพี่น้องในแผนที่ ก็ยังร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะฮะ เข้าสู่พายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาซุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะฮะ ดังนั้นพื้นที่ตามแนวร่องมรสุมตามลูกศรสีดำวันนี้นะฮะก็จะมีฝนตกกระจายได้ทั่วไปฮะในขณะที่พื้นที่มรสุม ตะวันตกเฉียงใต้หรือเซาเวสนะฮะกำลังแรงพัดปกคลุมในกรอบสี่เหลี่ยม ฮะกรอบสี่เหลี่ยมสีดำที่พี่น้องเห็นอยู่นะหมดก็คือภาคตะวันออกและพื้นที่บางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฮะภาคกลางและภาคใต้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ในพื้นที่จังหวัดอะไรครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฮะนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดนะฮะนครราชสีมานะฮะประจวบคีรีขันธ์ ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะฝนนั้นก็จะตกเย็นค่ำดึกฮะเย็นเย็นค่ำค่ำดึกดึกฮะมีบางท่านตื่นสายมาก็ยังร้องหาฝนอยู่นะครับและจะเริ่มมีฝนตกชุกในระดับปานกลางถึงหนักได้ตามแนวลูกศรสีแดงฮะ ตั้งแต่ค่ำคืนดึกของวันนี้เป็นต้นไป ในจังหวัดดังต่อไปนี้ครับช่วงพายุเคลื่อนเข้าใกล้ๆใหม่ๆพื้นที่ไหนฝนตก มาหลายวันระวังฝนไม่ได้ตกมาหลายวันนะครับก็ระวังอะไรครับพี่น้องลมกระโชกแรงนะครับลมกระโชกแรงฝนก็จะมีในพื้นที่จังหวัดดังต่อไปนี้ฮะบึงกาฬฮะนครพนมสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์ มุกดาหารยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญฮะ ก็จะมีก่อนเขาคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะฮะตอนบนก็มีกำลังแรงฮะโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2 เมตรนะครับ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง3กว่ามากกว่า 3 เมตรนะพี่น้องสีม่วงๆนะครับ พี่น้องชาวเรือออกหาปลาหรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนนี้ก็เรือใหญ่ก็เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะฮะหลีกเลี่ยงบริเวณไอ้สีม่วงๆเนี่ยที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็เรือเล็กก็ควรงดนะครับทั้งอันดามันและก็อ่าวไทย ในระยะนี้ สวัสดีครับ